ก็เดี๋ยวลองทานกันเนาะ
ได้
มาเดี๋ยวเรา
อ่ะชน
ค่ะ
มาชิมกันเลยค่ะ
แก้ว
เชีย
แล้วก็หลังจากที่
Cheers
ร์
เราชิมเสร็จเดี๋ยวเราจะมาบอกโปรโมชั่นนะคะ
อ่า
ใครที่รออยู่รอ เอฟ กันได้เลย
ได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ชิม
อู้
เป็นไง เป็นไง
อร่อย
รู้สึกว่ามันมันจะเข้มกว่าเดิมอ่า
อืม
อืมมันเจ้มจน
ซองเดียวนะ
อร่อย
มาก
อร่อยไหม
มากอร่อยมาก
มันอร่อยกว่าเดิมมากเลยพี่
เนี่ย
ใช่ไหม
กิฟต์
อร่อยมากทุกคน
ทางบ้านบอกว่ากินดีอร่อยมากยิ่งชงกับน้ำเย็นยิ่งอร่อยค่
ถูกต้
โอ
ะ
อ้ง
นี่ขนาดน้ำไม่เย็นนะฮะ ยังอร่อยมากสดชื่นมาก มันเป็นความอร่อยที่ไม่เลี่ยนด้วยเข้มข้นแต่ไม่เลี่ยน
อร่อยไหม อืม
แล้วก็สดชื่นด้วย
อืม
หอม ดื่มง่าย
หอม อืม
แล้วก็แบบ
อืม
อุ้ย
เออจะหมดแล้วครับ
มันสามารถแบบดื่มแทนน้ำหวานหรือว่าดื่มแทนที่สำหรับใครที่แบบว่าชอบทานน้ำหวานเลยเลยอ่ะ
โนก็คือกินจะหมดแล้วนะ
จะจะหมดแล้วอ่ะใช่จะหมดแล้วจริงๆทุกคนอร่อยมาก
ขอโทษ
เพลินเพลินไปหน่อย เพลินไปหน่อย
มันอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อืม
กินดังอึก
ดังกึกเลยอ่ะ
เอเอสเอ็ม อาร์ ต้องเข้าแล้วฮะ
เออ
ทางบ้านบอกว่าเป็นรายแรกที่
ที่ลูกค้าใจร้อนอยาก เอฟ เออทุกคนบอกได้เลยว่ารสชาติอร่อยมาก อันนี้รับประกันเอาหัวโขกกำแพงให้ดูเลยก็ได้
อืม
<laughs> ไม่อร่อยจริงๆคือ
อันนี้คือรับประกันจริง
ใช่คือตั้งแต่ตั้งแต่เยลลี่แล้วอ่ะที่ไผ่ชอบมาตัวเจลลี่นั้นอ่ะคือแบบ
อ่ะ
number one เลยอ่ะแล้วมาตัวเจอตัวนี้อีกอ่ะแล้วรสชาติมันมีความเข้มข้นมีความแบบถึง
ใช่ ใช่
อืม